เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Shark Seeker นะครับ ที่ผมได้เติมไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้า map Murder Mystery 2 ให้ดูเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ Shark Seeker ที่ผมได้ซื้อไปนะครับ มันจะได้เป็นไอเทมอวตารซึ่งผมใส่ไว้แล้ว แล้วก็จะได้เป็นโค้ด เดี๋ยวผมจะสอนวิธีนะครับ แต่ผมขอโชว์ให้ดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงใน Murder นะครับ แต่ไม่สามารถ trade ได้นะครับ Shark Seeker ไม่สามารถ trade ได้ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ Shark Seeker นะครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ อันนี้คือ Shark Seeker นะครับ แล้วก็ส่วนอวตารการแต่งตัวที่ผมได้ก็คืออันนี้นะครับ ส่วนอันนี้คือของที่ผมใช้อยู่นะครับ โอเคครับ สิ่งต่อไปที่ผมจะสอนนะครับว่าเราจะใส่โค้ดยังไงนะครับ กดเข้าไปตรงนี้ www lo เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะมันเป็น google.com www roblox nerf roblox roblox nerf ใช่ปะนี่อันนี้คือของที่ผมเติมนะครับ อันนี้ นี่มันคืออันนี้ Murder Mystery 2 MM2 Shark Seeker ส่วนใครอยากเติมใน Man City ก็เติมอันนี้ Jailbreak ก็จะมีอันนี้นะครับ ส่วนใครอยากใครสายยิงก็ต้อง Arsenal นี่ Postal Laser แป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้เพิ่งใส่ไป <laughs> ลืม มันใส่ www.roblox.com เนี่ยนะ แป๊บหนึ่งนะครับ จำได้ว่ามันจะมีให้ redeem อ่ะ ไม่ใช่อันนี้ เอ๊ะแป๊บหนึ่งนะครับ ผมก็เริ่มงงแล้วจำไม่ได้แล้วใส่โค้ดไปตั้งแต่ตอนเช้า Roblox Nerf Roblox แล้วก็ทับ nerf.com ลองดูสิว่าใช่ปะเนี่ยมันมีแต่อันเนี้ย nerf พับ น่าจะอันนี้ redeem code ใช่ปะ นี่ใช่ แล้วทีนี้สมมติเป็นโค้ด สมมตินะ ไม่เอาดีกว่า สมมติเป็นโค้ด Peakkaii Gaming แล้วกัน Peakkaii Gaming นี่ แล้วก็กดอันนี้ไป กดอันนี้ไปแล้วก็จะได้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะได้เป็นอวตาร item อันนี้นะครับ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ อันที่มันอยู่หลังข้างหลังอันนี้ครับ คือเป็น อวตาร item ที่จะได้นะครับ ส่วนของที่ผมจะได้นะครับ ก็คือเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอารูปให้ดูนะครับ มันคืออันนี้นะครับ โอเค นะคะ ก็อันนี้ก็คือรูปของ Shark Seeker นะครับ ใครใส่โค้ดในนั้นก็มาเคลมใน Murder ได้เลยนะครับ และทีนี้นี่อันนี้คือ Shark Seeker ของจริงนะครับ แต่ว่าของใน Murder ก็คืออันนี้นะครับ อันนี้คือของจริง นะครับ ก็ ผมขอให้คะแนนเต็มเลยครับ เพราะว่าเนื่องจากมันแบบมันค่อนข้างที่จะ copy เหมือนมากครับ นี่มันจะประมาณนี้ ราคาของประเทศไทยก็ทั้งหมดประมาณ 1,450 นะครับ แต่ถ้าซื้อที่อเมริกา 600 กว่ามั้ง โอเคครับ คลิปนี้ก็มีแค่ประมาณนี้นะครับ ก็แค่จะมา Review Shark Seeker นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ดูคลิปนี้ แล้วก็กดlike กด share กดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายทุกคน สวัสดีค่ะ